สวัสดีครับปื้มมิวศูนย์ครับผมวันนี้พามาแนะนำของแต่งนะผมที่ร้านฟ้าเจริญยานยนต์นั่นเองนะครับหลายๆคนสอบถามมาว่าการจัดโปรโมชั่นเนี่ยมันคืออะไรมันยังไงมันจัดแบบไหนก่อนอื่นเลยนะผมก็ต้องเลือกที่ของแต่งก่อนว่าลูกค้าอยากใช้เกรดไหนนะผมเดี๋ยวปื้มแนะนำให้วันนี้มา สำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะนะครับผมแนะนำเป็นแถวนี้เลยครับทั้งหมด 5 เส้นนะแต่ว่าก็จะมีหลากหลายแบบนะทั้งแบบ all terrain แล้วก็แบบถนนนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Pirelli นะตัวนี้นะครับผมจะได้เรื่องความแบบ แข็งแรงนะครับผมสามารถลุยได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะแล้วก็ลายยางค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำของระดับโลกเลยนะครับแบรนด์นี้ใครมีงบแบรนด์นี้จบแน่นอนครับ ต่อมาครับขยับลงมานิดนึงอันนี้ก็จะถูกกว่าหน่อยครับจะเป็นโยโกฮาม่าเหมือนกันซึ่งจะเป็นลาย AT เหมือนกันเลยนะผมแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะว่าอยากได้เป็นแบรนด์ไหนมั่นใจยี่ห้อไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมายอดฮิตเลยจะเป็นโตโยนะผม Open Country ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสดีมากๆครับสำหรับ AT3 นะขนาดเนี่ยประมาณนี้เลยนะแล้วก็ดอกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับตัวโตโย AT3 เนี่ยเสียงไม่ดังมากนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกติเลยจะไม่ดังเหมือนตัว RT Open Country นะผมที่ดอกจะหนากว่าอันนี้ก็คือจะได้เรื่องของถนนด้วยนะผมแล้วก็ขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับจะเป็นโตโย AT3 แถวรองสุดท้ายนะตัวนี้คือนิยมมากก่อนหน้านี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเน้นสายซิ่งสายสปอร์ตรีดน้ำดีผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยโตโย AT3 นะผมสำหรับคนที่มีงบประมาณแถวพวกนี้เนี่ยคือจบแน่นอนแล้วก็สุดท้ายนี้ โยโกฮาม่าครับเคยดังในระดับหนึ่งเลยนะตัวนี้ก็คือลายไฟนั่นเองนะครับผมก็ยังนิยมอยู่นะครับสำหรับ AD08 สนใจอันไหนเนี่ยมาจิ้มเลยนะครับผมบอกงบประมาณมาว่าอยากแต่งแบบนี้ได้ยางแบบนี้อันนี้คือปื้มมีให้หมดเลยมีให้เลือกทุกแบรนด์เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่ล้อกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างครับมาที่ตัวล้อนะผมล้อเราก็จะมีให้เลือกแบบหลายเกรดมากๆนะแต่ว่าวันนี้ขอหยิบยกมาแค่4แบรนด์หลักๆนะครับผมก็คือแบรนด์แรกก็จะเป็น Wake นะครับผม VFX 01 อันนี้คือตอนนี้กำลังแบบกระแสมาดีมากๆเลยนะอันนี้เพิ่งบอกตามตรงแล้วก็คนนิยมเยอะเพราะว่าเป็นล้อของแบรนด์ NK ผลิตเป็นแบบลายใหม่ก็คือตัวนี้จะเป็น Performing ด้วยนะครับเป็นล้อเบาแล้วก็ดีไซน์สวยงามทันสมัยมากๆครับลูกค้านิยมมากกับแบรนด์ Wake นะต่อมาก็จะเป็นของ Lenso ที่เพิ่งเปิดตัวร้อนๆเลยก็คือ VT07 นะครับผมเป็นเทคโนโลยีของ Lightech นะเทคโนโลยีใหม่เป็น Performing เหมือนกันตัวนี้ก็คือน้ำหนักเนี่ยพอกันเลยนะ2แบรนด์นี้นะผมแล้วก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบ Lenso หรือว่า Wake นะครับผมต่อมานะผมก็จะเป็นงาน Lossing T37 นะแต่ว่าเป็นงานของ NK Performing นะครับก็จะเป็นล้อเบาซึ่งราคาก็จะแพงกว่าตัว Pro Max นะครับผมแต่ถามว่าตัวนี้ Pro Max เนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ความชอบเลยใครชอบล้อเบาล้อหนักก็แล้วแต่งบประมาณที่ตั้งไว้เลยนะครับผมตัวนี้ก็มีตัวเลือกสีให้เยอะนะครับมีสีเทาสีดำสีน้ำตาลนะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะหยอดดำหยอดแดงหยอดขาวแจ้งได้เลยครับ สุดท้ายนี้ตัวนี้ Pro Max นะครับผมที่ลูกค้าชอบให้จัดโปรกันก็คือจะเป็นตัวนี้ครับก็คืองบประมาณประหยัดนะครับผมใช้เงินออกรถไม่เยอะแนะนำเป็นชุดนี้จบแน่นอนครับใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราเลือกยางแบบไหนนะครับ มาดูนะครับยางสำหรับคนงบน้อยนะ ตัวนี้เลยนะครับผมยางคินโตะนะ ข้อดีนะผมราคาไม่แพงแล้วก็มีการรับประกัน 2 ปีหรือว่า 50,000 กิโลด้วยนะผมตัวนี้ ทางแบรนด์เนี่ยรับประกันให้แล้วก็100 วันแรกถ้าเกิดว่ามันแตกเนี่ยเขาเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีเลยนะครับนี่ตัวนี้จะมีทั้งแบบ all terrain แล้วก็แบบถนนเลยนะครับ ซึ่งลายเนี่ยจะคล้ายๆกับ ST3 ของโตโยนะครับผมแต่ว่าไม่เหมือนนะ ถามว่าคุณประโยชน์เนี่ยใช้งานด้วยกันได้ไหมก็คือเหมือนกันปกติเลยนะผมใช้รีดน้ำใช้ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโจทย์ที่ลูกค้ามีงบไม่เยอะมากนะครับผมชุดนี้ กับยางตัวนี้หรือว่าตัวนี้พร้อมคู่ล้อโปรแม็กก็สามารถ จัดแต่งให้ได้หมดเลยนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้นอกเหนือจากตรงนี้ด้านหลังปื้มสามารถแจ้งได้เลยนะครับผมใน inbox นะเรามีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากแนวทางไว้ด้วยนะครับผมเผื่อใครกำลังอยากออกรถช่วงนี้ มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะทักมาสอบถามมาได้เลยครับที่เบอร์ 0988587978 นะครับ แล้วก็ สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ